เนี่ยมาเร็ว มานี่เร็ว มานี่มานี่
รางวัลดาวรุ่งฝ่ายชายยอดเยี่ยมประจำปีนี้ได้แก่
มานี่เร็ว
น้องชายสุดที่รักของผมเองครับ คุณจรขจรสุวรรณเมธครับผม
ตบมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแล้ว ตบมือแล้ว ตบมือแล้วตบมือแล้วตบมือแปะแปะมานอนเนี่ยมานอนเนี่ย ตบมือไม่ให้ไปตบตูดหมี เนี่ยจะตบตูดหมีใช่ไหมมานี่มานี่แล้ว
ครับแสดงความยินดีกับคุณจรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณจรกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเชิญครับ ขอบคุณครับสำหรับรางวัล